สวัสดีครับเพื่อนๆผมไมค์อิสระนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด10วันนะครับพร้อมทั้งวิธีดูสายรถไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ และก็วิธีเติมเงินเข้าบัตรเติมเงินพร้อมทั้งแผนเที่ยวทั้งหมด10วันไอ้ย่อการเดินทางแบบเข้าใจง่ายให้เพื่อนๆเที่ยวตามได้แบบไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปครับไป อันดับแรกนะครับไอวางแผนหาโรงแรมที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินเพื่อง่ายต่อการเดินทางในครั้งนี้และที่ขาดไม่ได้ก็คือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะเพื่อนๆเพื่อให้ได้ความสะดวกของเรานะครับให้มากที่สุดเลยต่อมาเราก็หาเที่ยวบินที่เหมาะสมกับเวลาเที่ยวของเราและไม่เหนื่อยจากการเดินทางเพื่อที่จะเหลือเวลาเที่ยววันแรกแบบสบายๆทั้งหมดที่พูดมาไอจองล่วงหน้าไว้ทั้งหมด6เดือนนะครับ ราคาตั๋วเครื่องบินขาไปและขากลับไอจองได้ในราคา 13,340 บาทนะครับราคานี้ได้น้ำหนักกระเป๋าด้วยนะเพื่อนๆ30 กิโลนะครับมีอาหารและเครื่องดื่มบริการทั้งหมด4 flight เลยนะเพื่อนๆส่วนโรงแรมจะยากหน่อยเพราะต้องจอง10วัน2ห้องแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะไอ้วางแผนการจองล่วงหน้าไว้ทั้งหมดแล้ว6เดือนราคาที่ได้ตกคืนละ 2,678 บาทจองผ่านแอปทั้ง2อย่างเลยนะครับเพื่อนๆ มาถึงวันที่ต้องเดินทางแล้วนะครับไอขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิและก็สายการบินที่เลือกเป็นสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะซึ่งจะต้องไปต่อเครื่องที่สนามบินมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ flight บินจากไทยไป transfer มะนิลาเป็น flight PR 733นะครับต่อด้วย flight PR 428เดินทางไปที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นใช้เวลาเดินทางทั้งหมด12ชั่วโมงโดยประมาณนะเพื่อนๆวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นโดยบินกับสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์เครื่องบิน PR 733บินจากสุวรรณภูมิไปลงที่สนามบินอากิโนประเทศฟิลิปปินส์หลังจากนั้นก็ transfer เครื่องที่ฟิลิปปินส์ไปโตเกียวนาริตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันแรกของการเดินทางนะครับไอถึงสนามบินนาริตะตอนเที่ยง 40 หลังผ่านตม.ก็มาจัดการซื้อตั๋ว JR way pass แบบ 3 วันนะครับเพื่อนๆในราคา 15,000 เยนพร้อมทั้ง reserve seat ขบวนชินคันเซ็นเพื่อเดินทางไปที่กาลายูซาวะนะกับบริษัท JR แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นบริษัท เคเซนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วรถไฟเคเซสกายไลเนอร์ราคา 2,570 เยนเพื่อเดินทางเข้าเมืองโตเกียวนะหลังจากจัดการเรื่องตั๋วต่างๆเสร็จก็เดินทางไปที่สถานี Ueno กันต่อพอถึงสถานี Ueno แล้วก็หาสายรถไฟเพื่อต่อไปที่โรงแรมอากิฮาบาระโดยไอใช้สายฮิบิยะไลน์นะครับสายสีเทาเดี๋ยวเราไปดูวิธีขึ้นรถไฟกันนะครับเดี๋ยวผม insert ภาพไว้ให้ วิธีการดูป้ายรถไฟนะครับว่าเราจะเดินทางเริ่มที่สถานีไหนไปที่สถานีปลายทางยังไงให้ดูตามผมนะครับดูชื่อสายที่เราจะไปและชื่อสถานีต้นทางและปลายทางหลังจากนั้นให้ดูหมายเลขสถานีที่อยู่บนสุดและดูว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนโดยจะใช้สัญลักษณ์เป็นวงกลมสีแดงต่อจากนั้นดูชื่อสถานีที่เราจะลงเราจะรู้ว่ารถไฟที่เรากำลังจะขึ้นวิ่งไปทางไหนครับ ในรูปจะวิ่งย้อนไปที่สถานีต้นทางนากาเมกุโระครับผม รถไฟที่ประเทศญี่ปุ่นตรงเวลามากนะครับถ้าเพื่อนๆมาไม่ทันขบวนที่ต้องการเราก็สามารถรอขบวนถัดไปได้เลยแต่ละขบวนรอไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเสียเวลาในการเดินทางเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ผมถึงโรงแรมที่ได้จองไว้แล้วนะครับชื่อโรงแรมอากิฮาบาระวอชิงตันโฮเทลนะโรงแรมจะอยู่ตรงกลางสามแยกเลยนะเพื่อนๆอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า JR อากิฮาบาระเลยและรถไฟใต้ดินเดินทางสะดวกมากครับมีร้านสะดวกซื้อมากมายมีร้านอาหารทุกแบบให้เลือกแถมยังเดินมาตึกโยโดบายาชิแค่ไม่ถึง100 เมตรอีกด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้างกับโรงแรมนี้ ห้องค่อนข้างที่จะ แคบนะตามสไตล์ของญี่ปุ่น โอเคเลยละกับราคาที่ไม่แพงนัก มีอุปกรณ์ พื้นฐาน มีชา โอ้มีชา กาแฟ เรามาดูวิวกัน เป็นวิวอะไรเอ่ยว้าว ดูห้องน้ำหน่อยเป็นยังไงนะ โอ้ ใช้ได้เลย วันนี้เป็นวันแรกของการเที่ยวนะครับไอเลยเลือกที่จะเที่ยวในโตเกียวก่อนที่จะเที่ยวระยะไกล เริ่มจากที่ย่านยานากะกินซ่าเป็นเมืองที่คนและแมวอาศัยอยู่ร่วมกันรถไฟไอใช้สายยามาโนเตะนะครับเพื่อนๆสายสีเขียวอ่อนนั่งจากสถานีอากิฮาบาระมาลงที่ JR นิปโปริใช้ทางออกทิศตะวันตกนะครับเพื่อนๆ West Exit ใช้เวลาเดินประมาณ3นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ใครที่ชอบเที่ยวแบบมาดูญี่ปุ่นจริงๆที่แตกต่างไปจากปกติรวมถึงชอบลองของอร่อยแถมยังรักแมวขอบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับย่านนี้เพราะเป็นย่านลับที่คนญี่ปุ่นนิยมไปเดินเที่ยวกันเป็นย่านช้อปปิ้งที่เก่าแก่และย่านนี้รอดพ้นจากสงครามโลกด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมถ่ายรูปที่บันไดยูยาเกะดันๆกันนะเพื่อนๆแต่ถ้าได้ถ่ายช่วงเย็นๆแสงทไวไลท์จะเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ หลังจากเที่ยวเสร็จก็เดินทางไปไหว้พระขอพรกันที่วัดเซนโซจิกันต่อ เดินทางด้วยรถไฟสาย JR ยามาโนเตะนั่งจากสถานีนิปโปริไปลงสถานี Ueno นะครับ ค่าโดยสาร 146 เยน เพื่อต่อสายกินซ่าไลน์สายสีส้มเพื่อไปลง G19 สถานี Azakusa ค่าโดยสาร 178 เยน ใช้ทางออกหนึ่งนะ บรรยากาศวันที่ไอ้ไปค่อนข้างคึกคักเลยแหละเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เริ่มต้นกันที่ประตูคามินาริ เดินเข้ามาก็จะเจอถนนนากามิเซะซึ่งเป็นแหล่งกินแหล่งช็อปสุดฮิตที่หนึ่งเลยนะ หลังจากกินซาลาเปาทอดเสร็จก็ไหว้พระขอพรถ่ายรูป เดินเที่ยวเล่นรอบๆวัดนะครับ ก็ถึงเวลาหาอะไรกินก่อนเข้าโรงแรม เพราะพรุ่งนี้เป็นวันที่จะต้องตื่นเช้าเพื่อเดินทางไปดูภูเขาไฟฟูจิกันต่อ เลยไปหาอะไรกินกันที่ตึกม่วงไอใช้สายรถไฟกินซ่าไลน์สายสีส้ม นั่งจากสถานี Azakusa ไปลงที่สถานี G15 Ueno ฮิโรโคจิ ค่าโดยสาร 178 เยน หลังจากนั้นก็เดินเที่ยวย่าน Ueno มาจบกันที่ตึกม่วงเพื่อหาของกินราคาถูกกัน โซนอาหารก็จะอยู่ชั้น B2 นะครับ เดินลงบันไดมาชั้นล่างสุดเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับตึกม่วง หลังจากนั้นไอ้ก็เดินทางกลับโรงแรม ใช้สายรถไฟฮิบิยะไลน์สายสีเทา นั่งจากสถานีนากาโอกาชิมาจิไปลงที่สถานี H1 อากิฮาบาระค่าโดยสาร 178 เยน
新宿、新宿。
ตอนนี้ถึงสถานีชินจูกุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อรถไฟที่เรา reserve seat ไว้วันแรกที่เรามาถึงที่สนามบินเพื่อไปคาวากุจิโกะนะ วันนี้แผนเที่ยวคือภูเขาไฟฟูจินะ เริ่มเดินทางที่สถานีอากิฮาบาระใช้สายรถไฟชูโอโซบุไลน์สายสีเหลืองนั่งจากสถานี JR อากิฮาบาระไปลงที่สถานี JB10 ชินจูกุ โดยใช้บัตร JR way pass แต่ใช้งานครั้งแรกเป็นค่าโดยสารในการเดินทางนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นต่อรถไฟขบวนคันจิ และไอได้ reserve seat ที่นั่งขาไปที่บูธของ JR ที่สนามบินนาริตะแล้วนะ ส่วนขากลับเป็นขบวนฟูจิเอ็กคูชันนะครับเพื่อนๆ หลังจากเริ่มเดินทางที่สถานีชินจูกุไอได้ลงที่สถานีโอซุกิเพื่อเปลี่ยนตู้ไปยังสถานีคาวากุจิโกะ station ตอนนี้เรามาเปลี่ยนรถไฟกันที่สถานีโอซุกินะครับ ค่าโดยสารตั้งแต่สถานีอากิฮาบาระจนถึงสถานีคาวากุจิโกะให้ใช้บัตร JR way pass แต่ที่สถานีเพื่อเสียค่าใช้จ่ายได้เลยนะเพื่อนๆ เพราะการเดินทางค่อนข้างไกลค่าโดยสารก็ตามระยะทาง เพราะพรุ่งนี้ไอมีเดินทางไปกาล่ายูซาวะโดยนั่งรถไฟชินคันเซ็นเลยเปิดใช้ซะเลยจะได้คุ้มกับราคาบัตรครับ พอถึงสถานีคาวากุจิโกะก็ยื่นบัตร JR way pass ให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ในการเดินทางเที่ยวแต่ละสถานีไอใช้รถเมล์สาย Red Line ลงเที่ยวตามจุดต่างๆ โดยใช้บัตร IC Card ที่เติมเงินเอาไว้เพื่อใช้จ่ายแทนเงินสดนะ จุดแรกที่แวะคือสถานีที่ 9 โรปเวย์ค่าโดยสาร 180 บาท ค่าบัตรขึ้นกระเช้าไปกลับราคา 900 เยนนะครับ
สถานีที่ 9 เราจะลงไปเที่ยวกระเช้าโรปเวย์กัน
抱えてご乗車お願いします。バッグを前に抱え
ตอนนี้ก็มาอยู่ในกระเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
絶景櫓がございます。
ถึงแล้วนะครับ
我らが親方様もお楽しみください。Please enjoy your time.
อากาศดีไม่มีเมฆนะวันนี้
หลังจากเที่ยวจุดนี้เสร็จแล้ว อีกจุดยอดนิยมคือสวนโออิชิปาร์ค ค่าโดยสาร 470 เยน
กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับสวนโออิชิปาร์คนะครับอันนี้เป็นครั้งที่2รอบแรกมามองไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิแต่ครั้งนี้ภูเขาไฟฟูจิโอ้โหเห็นชัดเลยนะครับท้องฟ้าสะอาดมากวันนี้เดี๋ยวไปดูกันมันเป็นอะไรที่สวยงามมีทะเลสาบแล้วมีภูเขาไฟฟูจิโอ้ very good
และขากลับก็นั่งสาย Red Line จนถึงสถานีคาวากุจิโกะค่าโดยสารอยู่ที่ 570 เยนครับ รวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยนั่งรถเมล์นะครับ 1,220 เยน บัตรรถเมล์900 เยน ส่วนการเดินทางกลับนะครับ ใช้รถไฟสายฟูจิเอ็กคูชั่นโดยใช้บัตร JR way pass เหมือนเดิม แต่จ่ายค่าตั๋วขากลับตั้งแต่สถานีคาวากุจิโกะจนถึง JR อากิฮาบาระได้เลยนะครับ คุ้มจริงๆผมแถมเรื่องนึงนะครับ เพื่อนๆคำนวณเวลากันให้ดีนะครับ ดูเวลาขากลับเที่ยวสุดท้ายของรถไฟเราให้ดีๆนะ เพราะว่าบางทีรถเมล์สาย Red Line คนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะจอดรับผู้โดยสารทุกป้ายเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้รถเนี่ยแน่นมาก ปัญหาที่ไอ้เจอเนี่ยเกือบไปไม่ทันรถไฟขบวนที่ไอ้ต้องขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็คำนวณเวลากันให้ดีๆนะครับ ไอเดินทางไปกาล่ายูซาวะโดยเดินทางจากสถานี JR อากิฮาบาระใช้สาย JR ยามาโนเตะสายสีเขียว เดินทางไปลงสถานี JY01 โตเกียวสเตชัน
ใช้ตั๋วไหว้พระในการเข้าป้ายมานะครับ ตั๋วชินคันเซ็นเก็บไว้นะ
ใช้บัตร JR way pass แตะจ่ายค่าโดยสาร ส่วนขบวนชินคันเซ็นที่ไอขึ้นนะครับ ชื่อทานิกาวะ 81 ก็ใช้บัตร JR way pass เหมือนกัน ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว
ของเราเป็น car number 7
8時32分発、谷川。
ทานิกา วะ
From track 22.
81 ไปกาลายูซาวะ
Thank you.
ตอนนี้ก็ถึงสถานียูซาวะแล้วนะ JR way pass ในการแตะเข้านะครับเราจะเข้าไปข้างในกัน
ราคาตั๋วขึ้นกระเช้ากอนโดล่าและลิฟต์ราคาที่ซื้อรวมแล้ว 9,500 เยนนะเพื่อนๆ ส่วนการเช่าอุปกรณ์นะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเลือกเล่นอะไรกันนะ เพราะราคาจะไม่เท่ากัน ส่วนไอเลือกเป็นสโนว์บอร์ด ค่าเช่าอุปกรณ์ของไอรวมแล้ว 13,500 เยน เช่าล็อกเกอร์อีก 1,000 เยนนะครับ เดี๋ยวไอ insert วิดีโอให้ดูนะ
ตอนนี้ผมได้ทำการสแกนเพื่อเช่าอุปกรณ์แล้วนะ ก็มีให้ใส่ชื่อเบอร์โทร อีเมล การเช่ามีคูปองส่วนลดไหม ระยะเวลากี่วันในการเช่า แล้วก็ user ที่จะต้องเช่ามีชื่ออะไรบ้าง ชื่ออะไรก็เป็นชื่อของผมนะครับ แล้วก็อายุเราก็ติ๊กอายุแล้วเราก็ติ๊กเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็เช่าอะไรบ้างอย่างวันนี้ผมเล่นสโนว์บอร์ดก็จะมีการเช่าสโนว์บอร์ด2ชิ้นกับรองเท้านะครับราคา 6,500 เยน จะมีแว่นตา 1,500 เยน หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนสูงขนาดรองเท้า ขนาดไซส์ที่ผมเลือกอันนี้ก็จะเป็น UK เป็นเบอร์ 9 นะ ขนาดสโนว์บอร์ดจะโดนกำหนดไซส์ที่มาตรฐานมาให้ที่แนะนำก็คือ 155 เซนติเมตรเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าครับต่อไป user คนที่ 2 สามารถใส่ชื่อและก็กรอกรายละเอียดที่เราจะเช่าได้เลยนะ จากนั้นเราก็จะสร้าง QR code เพื่อไปชำระเงินกันนะครับ กดไปต่อ หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็จะได้ QR code มาจ่ายเงินที่ตู้ชำระเงินด้านนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปชำระเงินเอาอุปกรณ์กัน
レンタル予約のバーコードをスキャンしてください。よろしければ、お会計ボタンを押してください。お支払い方法を選択し、現金をお入れください。入れ終わりましたら、確定ボタンを押してください。
ไปรับอุปกรณ์กันนะครับ หลังจากที่จ่ายเงินไปแล้ว
รถไฟขากลับนั่งขบวนเดิมเลยนะเพื่อนๆ จ่ายด้วยบัตร JR way pass เหมือนเดิม เท่าที่ไอ้รู้ราคามารู้สึกตกอยู่ที่ 13,000 เยนนิดๆนะสำหรับขบวนชินคันเซ็น หลังจากถึงสถานีโตเกียวนะเพื่อนๆ ไอ้นั่งสาย JR ยามาโนเตะกับอากิฮาบาระก็ยังใช้บัตร JR way pass อยู่นะ คุ้มค่าละใช้เดินทางไกลมา 2 วันนะเพื่อนๆ ไอ้แนะนำเลยอันนี้ วันนี้เดินทางไปหาขนมกินกันที่เมืองคาวาโกเอะกันนะครับ โดยเริ่มเดินทางจากสถานีอากิฮาบาระใช้สายรถไฟชูโอโซบุไลน์สายสีเหลืองนั่งจากสถานี JR อากิฮาบาระไปลงที่สถานี JB10 ชินจูกุ โดยใช้บัตร JR way pass เหมือนเดิม และต่อสายไซเกียวไลน์คอมมูเตอร์และผิดคาวาโกเอะนะเพื่อนๆจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆ นั่งยาวไปลงที่สถานีคาวาโกเอะได้เลย
ตอนนี้ผมอยู่สถานีคาวาโกเอะแล้วนะครับ
เพื่อนๆเดินออกมาจากสถานีก็จะเจอตัวเลือกในการเดินทางไปยังย่านหอระฆังโทกิโนะคาเนะนะ โดยจะมีรถแท็กซี่กับรถเมล์ไว้คอยบริการด้านหน้าสถานีเลยแหละ ส่วนไอซ์เลือกที่จะเดินเอานะครับ เพราะอยากเดินชมเมืองไซตามะที่ได้ชื่อว่าสงบสุข มีทั้งขนมมีทั้งอาหารตลอดทางเดินเยอะเลยนะครับ ออกมานอกสถานีมองซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆจะเจอทางเดินข้างห้างมารุฮิโร่นะครับ เราเดินจนสุดทางเจอบันไดทางลงหน้าป้ายเคียร์มอครับ หลังจากนั้นเดินตรงตามทางอย่างเดียวเลยนะครับ ประมาณ 1 กิโล จะเจอสี่แยกไฟแดง พอข้ามแยกมาก็จะเจอถนนพื้นที่ว่าเป็นอิฐนะครับ เดินต่ออีก 250 เมตร ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายจะเจอสี่แยกไฟแดง แล้วเลี้ยวขวาก็จะเข้าสู่โซนเมืองเก่าของเมืองคาวาโกเอะ เลือกซื้อเลือกกินกันให้สนุกเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะของกินเยอะมากจริงๆ ส่วนขากลับก็นั่งสายเดิมกลับเลยนะครับ เพราะต้องใช้บัตร JR way pass วันนี้ครบกำหนด 3 วันละ นับตั้งแต่เปิดใช้งานมานะ ใช้เดินทางไกลนี่คุ้มมากจริงๆเลยนะครับ วันนี้ตื่นสายได้หลังจากเดินทางไกลกันมา 3 วันติด แผนวันนี้เลยสบายๆหน่อยไปหาอะไรกินกันที่ตลาดปลา Tsukiji นะ เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินสายฮิบิยะไลน์สายสีเทา จากสถานีอากิฮาบาระไปลงที่สถานี Tsukiji ค่าโดยสาร 178 เยน เดินออกมาเลี้ยวซ้ายเราจะเดินผ่านวัด Tsukiji ฮงวานจิ เราสามารถแวะเข้าไปถ่ายรูปกันได้นะ หลังจากนั้นเดินตรงจนเจอแยกไฟแดง ข้ามถนนก็จะเจอตลาดปลา Tsukiji ละ ล้างท้องรอได้เลยนะครับ เพื่อนๆ อาหารทะเลเยอะมาก หลังจากกินอิ่มแล้วก็ไปเกาะโอไดบะกันต่อ ให้เริ่มเดินทางจากตลาดปลา Tsukiji ไปที่สถานีรถไฟชิโอโดเมะนะครับ นั่งสายยูมิคาโมเมะรถไฟไร้คนขับลงสถานีไดบะ station ค่าโดยสาร 325 เยนนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะโอเดบะแล้วนะครับ ใช้สายรถไฟยูมิคาโมเมะเดินมาไม่ไกลจากตลาดปลา Tsukiji เดินมาประมาณ 1 กิโลนิดๆนะครับ ก็ถึงสถานีที่สามารถขึ้นรถไฟที่ไม่มีคนขับที่เขาว่ากันว่าชอบไปยืนถ่ายรูปข้างหน้ากันนะครับ
เดินเที่ยวห้างช้อปปิ้งถ่ายรูปคู่กันดั้มอ๋อเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาซื้อสินค้าอย่าลืมใช้พาสปอร์ตเพื่อทำ tax free กันนะเพื่อนๆ หลังจากเดินเที่ยวที่เกาะโอไดบะก็เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็เลยอยากกินซูชิ เลยเลือกไปที่ชิบุยะนะครับ จะได้ช้อปปิ้งต่อที่ร้านดองกี้ด้วย เริ่มต้นเดินทางที่สถานีไดบะนั่งสายยูมิคาโมเมะไปลงที่สถานีชิมบาชินะครับค่าโดยสาร 325 เยนต่อสายกินซ่าไลน์สายสีส้มไปลงที่ชิบุยะ station ค่าโดยสาร 178 เยนครับเดินออกมาจากสถานีเราจะเจอกับน้องหมาฮาจิโกะถัดไปเราจะเจอ 5 แยกนะครับให้เรามองหาตึก 109 ชิบุยะนะเพื่อจะเดินไปที่ร้านซูชิ100 เยนกันนะเพื่อนๆเดินตามถนนซ้ายมือของตึก 109 มาเรื่อยๆนะครับข้ามถนนที่ 3 แยกไฟแดงมาทางหน้าตึก Royal Host เพื่อนๆจะเจอซอยข้างตึกให้เลี้ยวขวาเข้าไปในซอย
ตอนนี้ผมมาถึงร้านซูชิ100 เยนแล้วนะครับ ที่ชิบุยะแล้วนะครับ
หลังจากกินเสร็จนะครับก็ไปเดินย่อยกันต่อที่ตึกดองกี้สาขาชิบุยะนะเดินออกจากร้านซูชิมองขวามือสุดทางก็จะเจอเลยครับเดี๋ยวไอ insert แผนที่ให้ดูนะครับ
ตอนนี้ออกมาจากร้านซูชินะครับต่อไปก็เดินหาร้านดองกี้กันนะครับ เจอแล้ว ร้านดองกี้ที่ใหญ่ที่สุดของชิบูย่า
ให้เดินทางกลับโรงแรมด้วยรถไฟสาย JR ยามาโนเตะเหมือนเดิมนะครับสายสีเขียวนั่งไปลงที่สถานีอากิฮาบาระค่าโดยสาร210 เยนครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีโอกาชิมาชินะเดี๋ยวเราไปตึกม่วงกันก่อน
เนื่องจากวันนี้ฝนตกแบบไม่หยุดก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปเดินซื้อของที่ตึกทาคายะหรือตึกม่วงที่เรารู้จักกันนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องรีบซื้อของเผื่อลืมซื้ออะไรจะได้กลับมาเก็บได้นะครับเริ่มเดินทางจากสถานีอากิฮาบาระโดยใช้รถไฟสาย JR ยามาโนเตะไปลงสถานีโอคาชิมาจิค่าโดยสาร146 เยนนะครับลงจากสถานีให้เลี้ยวขวายังไม่ต้องข้ามฝั่งไปตลาดอเมโยโกะนะเราจะเห็นตึกสีม่วงเลยให้เดินไปที่ตึกเก่าพอถึงตึกแล้วเลี้ยวขวาไปทางหลังตึกจะเจอซอยให้เลี้ยวเข้าไปด้านซ้ายมือนะครับเข้าไปเราจะเจอตึกม่วงใหม่ทีนี้ก็ช้อปปิ้งกันให้เต็มที่ได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ insert แผนที่ไว้อีกทีนะครับ หลังจากที่ช้อปปิ้งตึกม่วงกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินย้อนกลับมาทางเดิมที่สถานีรถไฟข้ามถนนไปก็เป็นย่านอเมโยโกะไปเดินหาของอร่อยกินกันต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปเมืองคามากุระกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอรถไฟขบวนโยโกสุ
วันนี้อากาศสดใสมากนะครับเพื่อนๆแผนเที่ยววันนี้เดินทางไปที่คามาคุระไปไหว้พระใหญ่ไดบุสึไปถ่ายรูปคู่รถไฟเอโนเดนตามรอยการ์ตูนสแลมดังเดินทางไปเกาะเอโนชิมะเพื่อไปชมวิวสะพานแดงแล้วไปเก็บภาพบรรยากาศหน้าสถานีโตเกียวกันนะครับ เริ่มต้นเดินทางจากสถานีอากิฮาบาระนั่งสาย JR ยามาโนเตะไปลงที่สถานีชิมบาชิต่อด้วยสายโยโกสุกะไลน์สายสีน้ำเงินนะเพื่อนๆไปลงที่สถานีคามาคุระค่าโดยสาร 950 เยนหลังจากนั้นเดินออกมาซื้อตั๋วรถไฟเอโนเดนไลน์ได้ทั้งที่ตู้ขายตั๋วหรือซื้อกับเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับตามที่เราสะดวกได้เลยตั๋วที่ให้ซื้อเป็นตั๋ว one day pass นะครับราคา 800 เยนครับ
ตอนนี้ผมลงมาจากรถไฟขบวนที่มาถึงคามากุระแล้วนะครับเดินออกมาทาง West Exit ด้านหน้ามันจะมีที่ขายตั๋วสำหรับเอโนเดนไลน์นะ
เริ่มเดินทางที่สถานีคามาคุระไปลงที่สถานีฮาเซด้วยขบวนเอโนเดนไลน์เป็นขบวน low cost สายสีเขียวนะเพื่อนๆหลังจากถึงสถานีฮาเซแล้วให้เดินออกประตูเกตบุดด้านะครับออกจากสถานีฮาเซนะครับให้เดินตามทางประมาณ500 เมตรตรงอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆแล้วก็จะเจอกับทางเข้าวัดเดี๋ยวไอ insert แผนที่ให้ดูนะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่ตามรอยการ์ตูนสแลมดังกันต่อนะครับเพื่อนๆนั่งจากสถานีฮาเซไปลงสถานีคามาคุระโคโคเมะนะครับเพื่อนๆหลังจากถ่ายรูปตามรอยการ์ตูนสแลมดังแล้วนะเสร็จจากจุดนี้ก็กลับไปขึ้นรถไฟที่สถานีเดิมเพื่อไปเที่ยวเกาะเอโนชิมะไอจะลงที่สถานีเอโนชิมะนะครับแล้วเดินต่อไปยังเกาะนะ
วันนี้ผมมาเที่ยวเมืองชิบามาตะนะ
วันนี้ไอมาย่านเก่าแก่อีกย่านหนึ่งในโตเกียวนะครับเสน่ห์ของย่านนี้เห็นที่จะเป็นบรรยากาศเมืองเก่าแก่ขนมโบราณของญี่ปุ่นและวัดที่คนญี่ปุ่นนิยมเข้ามาขอพรกันเรื่องสุขภาพนะครับเริ่มเดินทางจากสถานี JR อากิฮาบาระใช้สาย JR ยามาโนเตะสายสีเขียวไปลงที่สถานีนิปโปรินะครับค่าโดยสาร167 เยนต่อด้วยสายเคเซคามานาชิไลน์นะครับไปลงที่สถานีเคเซทาคาซาโกะนะครับราคาค่าโดยสาร262 เยนนะครับแล้วเปลี่ยนเส้นทางเดินรถแต่ยังเป็นสายเดิมต่อไปยังสถานีชิบามาตะนะออกจากสถานีเราจะเจอรูปปั้นคุณลุงโทระนะครับซึ่งเป็นนักแสดงที่เข้ามาทำให้ผู้คนรู้จักกับย่านนี้มากขึ้นหลังจากนั้นเราก็เดินข้ามสะพานสั้นไทชาคุแล้วก็เดินตามทางมาจนเจอร้านขนมเก่ายุคโชวะนะครับเพื่อนๆชื่อร้านชิบามาตะไฮคาระโยโกโชนะครับภายในร้านจะมีทั้งขนมและเครื่องดื่มสมัยก่อนให้เราได้เพลิดเพลิน และข้างกันก็จะเป็นทางเดินไปต่อถนนที่เต็มไปด้วยของกินอีกแล้วนะครับเดินจนสุดทางเราจะเจอวัดชิบามาตะไทชะคุเทนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากด้านการขอพรเรื่องสุขภาพนะครับเพื่อนๆวัดนี้เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นเลยล่ะขากลับเดินกลับมาที่สถานีชิบามาตะเหมือนเดิมนะครับนั่งสายเคเซคานามาชิไลน์เหมือนเดิมไปลงที่ Ueno ค่าโดยสาร126 เยนไอต่อรถไฟไปชิบุยะด้วยสาย JR ยามาโนเตะสายสีเขียวค่าโดยสาร210 เยนและไปดูน้องแมว TD ที่ชินจูกุโดยใช้รถไฟสายยามาโนเตะค่าโดยสาร167 เยนและเดินทางกลับไปยังอากิฮาบาระด้วยสายรถไฟ JR ยามาโนเตะสายสีเขียวเหมือนเดิม ค่าโดยสารราคา178 เยนสายนี้ค่อนข้างครอบคลุมในการเดินทางเลยครับเพื่อนๆ วันนี้ไปหาอาหารไทยกินกันที่ย่านโตเกียวทาวเวอร์นะครับ เดินทางจากอากิฮาบาระใช้สาย JR ยามาโนเตะสายสีเขียว ไปลงสถานีฮามามัตสึโชนะครับ ค่าโดยสาร 170 เยน ออกจากสถานีก็จะเห็นหอส่งสัญญาณโตเกียวทาวเวอร์ เดินตามถนนมาเรื่อยๆประมาณ 500 เมตร จะเจอซอยเลี้ยวซ้าย เดินเข้าซอยอีก 50 เมตร ก็จะเจอร้านอาหารไทยเซนชู ที่คนญี่ปุ่นนิยมมาทานกันนะครับ เจ้าของร้านอัธยาศัยดีมากเลยนะครับ ยิ้มเก่ง แถมบรรยากาศในร้านก็เหมือนอยู่ที่ไทยเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากกินอิ่มท้องแล้วก็เดินต่อมาที่วัดโซโจจิ เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่มากร่มรื่นมากๆ และเดินต่อไปถ่ายรูปที่หอส่งสัญญาณโตเกียวทาวเวอร์ เดี๋ยวไอ insert แผนที่ให้ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับไอก็เดินเล่นไปชมแม่น้ำซึมิดะไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปต่อกันที่วัดมัตสึจิมะโชเดนนะครับ โดยใช้รถไฟใต้ดินสายกินซ่าลายสายสีส้ม ขึ้นที่สถานีคามิยาโชนะครับ ไปลงที่สถานี Azakusa station ค่าโดยสาร 210 เยน อ๋อเดี๋ยวไอ insert ภาพวิดีโอวิธีเติมเงินเข้าบัตรเติมเงินจากตู้เติมเงินให้นะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวผมมาเติมเงินเข้าบัตรก่อนนะครับ ตอนนี้บัตรเงินหมดละ เดี๋ยวไปดูกันว่าแล้ววิธีเติมเงินเข้ามือถือเติมยังไงนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะ ผมก็ เลือกกดที่ 1,000 เยน ปั๊บ
お金をお入れください。
แล้วก็
領収書が必要な方は、領収書ボタンに触れてください。
จะมีช่องให้เราใส่เงินอันนี้เป็นแบงก์อันนี้เป็นเหรียญนะ แล้วก็ใส่เข้าไป
処理中です。
เรียบร้อย แล้วทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ
IC カードを動かさないで。ご利用ありがとうございます。取り忘れにご注意ください。
อันนี้เติมตังค์ไว้เรียบร้อยแล้ว เงินบวกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินเข้ามาเรียบร้อยเมื่อกี้เติม 1,000 เยนนะครับ เงินเข้ามาละ
เดินเลียบแม่น้ำซึมิดะไปเรื่อยๆ จะถึงวัดมัตสึจิยามะโชเดนนะครับ วัดแห่งนี้จะใช้หัวไชเท้าในการไหว้สักการะเพื่อขอพรนะเพื่อนๆ ส่วนหัวไชเท้าที่ไหว้เสร็จแล้วเราจะนำไปวางไว้ที่จุดวางนะครับ เพื่อให้ผู้คนสามารถนำกลับไปทำอาหารทานกันได้นะครับ เสร็จภารกิจที่วัดมัตสึจิยามะโชเดนนะครับ ให้เดินกลับไปที่วัดเซนโซจิอีกครั้ง เพื่อไปกินไอติมชาเขียวที่ขึ้นชื่อลือนามว่าเข้มข้นที่สุดในโลกเลยนะ เดี๋ยวให้ insert แผนที่ภาพให้นะครับ ถึงเวลาที่ต้องกลับโรงแรมเพื่อกลับไปแพ็คของแล้วนะครับ รถไฟที่ใช้เดินทางกลับโรงแรมใช้สายกินซ่าไลน์สายสีส้ม ขึ้นที่สถานี Azakusa station ไปลงที่สถานี Ueno ค่าโดยสาร 180 เยน และได้ซื้อตั๋วเคเซสกายไลเนอร์ที่สถานี Ueno เพื่อเดินทางไปสนามบินนาริตะพรุ่งนี้นะครับ สรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ 13,340 บาท ค่าโรงแรมนอน 2 คน 10 คืน 26,780 บาท ค่าเดินทางโดยรถไฟทั้งหมดเลยนะครับ 3,525 บาท JR way pass 3,900 บาท ตั๋วขึ้นกาล่ายูซาวะ 2,470 บาท ค่าเช่าอุปกรณ์สโนว์บอร์ด 3,770 บาท Pocket Wi-Fi 2,000 บาท Pocket Money 30,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด 10 วัน 85,785 บาทครับ ทั้งหมดก็เป็นแผนเที่ยวญี่ปุ่น 10 วันของไอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเที่ยวตามได้หรือไปปรับใช้แผนเที่ยวของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปช่องไออิสระนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไอในคลิปถัดไปได้นะครับ หลังจากนี้ไอจะเดินทางรอบประเทศให้ครบทุกจังหวัดให้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ไอด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไอสวัสดีครับ